ฟ้าไกลสว่างแล้ว แววเสียงสกุณา ฉันเพิ่งตื่นนิทรา ลืมตาได้ไม่นาน นกตัวหนึ่งเกาะไม้ คล้ายรอคู่ขับขาน เสียงมันเศร้ากังวาน เห็นมันคอยอยู่นาน บินไป ฉันเหมือนนกตัวนั้น ฝันเฝ้าคอยคู่ใจ เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมดวงตะวัน ฉันเหงา ใกล้ค่ำนกบินมา ท้องฟ้าเริ่มเงียบเหงา นกตัวเก่าซึมเศร้า เฝ้าคอยคู่เช่นเรา นกตัวนั้นหลับตา คิดว่ามันคงเหงา นกก็เหมือนกับเรา เศร้าด้วยความคืนคม เพียงใด ประกาศประกาศประกาศ รับตัวแทนขายของออนไลน์ด่วนทำไมต้องขายของออนไลน์ เพราะว่าขยันผิดที่10 ปีมันก็ไม่รวย เวลาเรา เดินผิดทาง ถ้ารู้ว่าผิดก็ต้องย้อนเนาะเคยไป มีหนังอยู่เรื่องหนึ่ง เขาบอกว่าทางนี้ไม่ควรไปทางเหมือนทางหลวงหนังหลายเรื่องเนาะทางหลวงชนบท ไอ้ทางที่ไม่ใช่ทางหลัก เขาก็บอกอย่าไปเลยอย่าไปเลย ในหนังหลายเรื่องเขาก็บอกว่า พอตัดสินใจไปเท่านั้นแหละ ประเทศไทยเอ้ย เกิดเป็นหนังน้ำเน่าขึ้นมาหลายเรื่องเกิดเป็นหนังฆาตกรรมขึ้นมาหลายเรื่องหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต เส้นทางทำมาหากินเหมือนกันเนาะงานบางอาชีพ ยิ่งดึงดันก็ยิ่งขาดทุนยิ่งดึงดันก็ยิ่งลำบากยิ่งดึงดันก็ยิ่ง เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา วันนี้ ไป เจอคนรู้จักเขาสั่งทำช่องลมแต่เขาไม่ได้ช่องลมเขาได้ช่องทึบลมผ่านไม่ได้ หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตบายตึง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 